สวัสดีครับผมนาย Chalothorn Srisuwan กำลังศึกษาต่อณมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตบางพระคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสาขาวิศวกรรมหลังการเก็บเกี่ยวและแปรสภาพชั้นปีที่สอง วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องโครงการเศรษฐกิจพอเพียงเชิญชมได้เลยครับ
มองเห็นพระเจ้าอยู่หัว ท่ามกลางคนมืดมัว เหมือนเห็นแสงทองส่อง
คำว่าพอเพียง มีความหมายอีกอย่างหนึ่ง กว้างออกไปอีก ไม่ได้หมายถึงการมีพอสำหรับกินใช้เองเท่านั้น แต่ความหมาย ว่าพอมีพอกิน พอมีพอกินนี้หมายความว่า มีกินมีอยู่ไม่ฟุ่มเฟือย ไม่หรูหราก็ได้ แต่ว่าพอ แม้บางอย่าง อาจจะดูฟุ่มเฟือย ถ้าทำให้มีความสุข ถ้าทำได้ ก็สมควรที่จะทำ สมควรที่จะปฏิบัติ นั้นหมายความว่า ผลิตอะไร มีพอที่จะ ไม่ต้องไปขอซื้อคนอื่น อยู่ได้ด้วยตนเอง คนเรา ถ้าพอในความต้องการ ก็มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อย ก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย ถ้าทุกประเทศมีความคิดอันนี้ ไม่ใช่ประเทศ ไม่ใช่เศรษฐกิจ มีความคิดว่าจะทำอะไรต้องพอเพียง หมายความว่า พอประมาณ ไม่สูงโด่ง ไม่โลภอย่างมาก คนเราก็จะอยู่เป็นสุข วัตถุประสงค์ของโครงการนี้นะครับ เพื่อพัฒนาและส่งเสริมการประกอบอาชีพการเกษตรตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง โดยนำแผนการพัฒนาที่ดิน มาใช้เพิ่มศักยภาพ การผลิตด้านการเกษตร สอง นะครับ เป็นแหล่งสาธิตการพัฒนา ที่ดินตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง รวมทั้งให้บริหารทางด้านวิชาการ แก่เกษตรกร ในพื้นที่ ให้นำไปประยุกต์ใช้พัฒนาอาชีพของตนเอง สาม สนับสนุนเกษตรกร ให้รักถิ่นที่อยู่อาศัย พื้นที่การดำเนินงาน บ้านหางว่าว หมู่ที่สี่ ตำบลทุ่ม อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ พื้นที่โครงการ สองร้อย ไร่ พื้นที่ขยายผล หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ รวมพื้นที่ทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่ ระหว่างแผนที่ ประโยชน์ที่ได้รับนะครับ ดินมีอินทรีย์วัตถุเพิ่มขึ้น จากการปรับปรุงหน้าดินด้วยพืชปุ๋ยสด ปุ๋ยหมัก น้ำหมัก ปุ๋ยคอก เป็นต้น สอง นะครับ พื้นที่การเกษตร มีการจัดทำระบบอนุรักษ์ ดินและน้ำ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์กรธนันพัฒน์จอมธนวัฒน์ที่เป็นที่ปรึกษาในการทำวิดีโอในครั้งนี้ ขอบคุณครับ
โอ้ยอืมโอ้ยคือเศร้าไว้เถอะเนาะอ่าอย่างนี้ต้องออกไปตรวจพื้นที่สักหน่อยละ
ตักเสียงน้อยออกเดินตีนเปล่าตีนเปลือยจะไปโรงเรียน ครูบอกให้ภาคเพียรโตขึ้นได้เป็นละเจ้าคนนายคน เรียนเอาเรียนเข้าไปขอควายอย่าได้สับสน ข้อคนต้อง
<laughs> ทำไมความอุดมสมบูรณ์ของสองแปลงนี่มันช่างต่างกันเหลือเกิน ไหนดูสิแม่ตาเตอก็ไม่ค่อยจะดีอะมองไม่ค่อยจะเห็น
เฮ้อข้าวมันขึ้นช้าเสียจริง เงินก็ไม่ค่อยมีใช้ ไหนจะต้องใช้หนี้เขาอีก อ้าว ใครมาอีกแล้วนั่นน่ะ อ้าวสำรวย จะไปไหนแล้วนั่น
กำลังจะเอาผักไปส่งที่ตลาดอะพี่
ไปอีกแล้ว เมื่อวานก็เพิ่งเอาไปส่ง
ก็พอดีปลูกหลายอย่างอะพี่
อ้าว ไม่ทำนาอย่างเดียวเหรอ
ครับผมทำเกษตรทฤษฎีใหม่อะพี่
ไปเอามาจากไหนอีกล่ะเนี่ย
ปะโถพี่ไปอยู่ไหนมาเนี่ยก็ทำตามที่ในหลวงท่านสอนไง
แล้วมันเป็นยังไงบ้างล่ะ
เดี๋ยวผมไปส่งผักเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะกลับมาอธิบายให้พี่ฟังแล้วกันนะเออ
บอกแล้วให้ใช้ไบโอดีเซล
อ้าวสำรวยกลับมาพอดีเลย
อ้าวกลับมาแล้วเหรอเป็นไงบ้างล่ะ
ก็ดีอะพี่ เออ เมื่อกี้พี่ถามผมถึงเรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่ใช่ไหมครับเนี่ย อืม ทฤษฎีใหม่เนี่ยนะพี่ มันเป็นการจัดการด้านดินและน้ำอะให้เกิดประโยชน์สูงสุดอะพี่
อืมอืมอืม
โดยเฉพาะเรื่องน้ำอะเมื่อถึงหน้าแล้งนะ ก็จะไม่ขาดแคลนน้ำมากเลยพี่ เอาอย่างนี้นะพี่จ้น เดี๋ยวผมจะสอนพี่ทำเกษตรทฤษฎีใหม่ แต่พี่ต้องทำตามผมก่อนเลยนะ ขั้นแรกเลยอ๋อทีมงานขอไว้บอร์ดด้วย มันเป็นการพึ่งพาตัวเองแบบง่ายๆอ่ะพี่ มันอย่างนี้พี่ พี่จะต้องแบ่งที่ดินของพี่อะออกเป็นส่วนๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์น่ะพี่ก็ขุดสระกักเก็บน้ำไว้ใช้
อืม
อีกสามสิบเปอร์เซ็นต์พี่ก็ใช้ปลูกข้าวไป
อ่า
อีกสามสิบเปอร์เซ็นต์พี่ก็ใช้ปลูกผักแล้วก็ไม้ยืนต้น
อืม
และอีกสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือนะพี่ก็เป็นที่อยู่อาศัยของพี่นั่นแหละ
อืมอืมอืมอย่างนี้เราก็ใช้ที่ดินได้เต็มส่วนเลยสิ
ใช่แล้วพี่
อืมมันมีประโยชน์อย่างนี้นี่เอง
เออพี่จ้นพี่รู้หรือเปล่าเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยมันมีประโยชน์มากเลยนะพี่
อืมอืมอืมถ้าเราฟังอยู่
เนี่ยพี่ข้อดีของมันน่ะทำให้เราเนี่ยอยู่อย่างประหยัดอ่ะแบบพออยู่พอกินนะพี่หน้าแล้งเนี่ยนะก็ทำให้เราเนี่ยสามารถกักเก็บน้ำไว้ใช้ได้เออแล้วบางทีเนี่ยถ้าฝนตกตามฤดูกาลเนี่ยก็ทำให้เรามีรายได้ได้มากเลยอ่ะ
อ๋อเหรอ
เออพี่แล้วข้อนี้อะสำคัญมากเลยในกรณีที่เกิดอุทกภัยนะพี่ทำให้เราเนี่ยสามารถฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วเลย
โอ้โหมันดีขนาดนี้เชียวเหรอ
ใช่ก็มันดีจริงๆพี่โจนพี่ก็เห็นแล้วใช่ไหมว่าเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยมีประโยชน์มาก
อืม
ผมจะรอให้พี่ทำขั้นตอนที่หนึ่งเสร็จก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายขั้นตอนที่สองให้พี่ฟัง
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่จะลองทำดูนะ
เอ้าพี่โจนเป็นไงบ้างอะพี่
จะเป็นยังไงอะก็เป็นข้านี่แหละ
เอ้า เล่นผมซะแล้ว
โอ้ยล้อเล่งนะ ก็พออยู่พอกินแล้วสำรวยแล้ววันเนี้ยมีอะไรหรือเปล่า
มีสิพี่คือวันนี้ผมจะมาชวนพี่ทำขั้นตอนที่สองต่อไง
อ๋ออ๋ออ๋อไหนๆก็มาแล้วไปไปกินน้ำกินท่าซะก่อนกินน้ำอย่างเดียวดีกว่าอย่ากินท่าเลยมันแข็ง
พี่โจนเงินปันผลสหกรณ์ออกแล้วนะ
อ้าวเหรอข้าลืมไปเลยเนี่ย
แม่มันน่าสนใจนะ ของดีๆแบบนี้มันต้องมีส่วนร่วมกันหน่อยแล้ว สวัสดีครับ ผมเป็นเทวดาปลอมตัวมาครับ <laughs> ผมล้อเล่นนะ พวกคุณไม่รู้หรอก คือ ผมจะมาชวนพวกคุณร่วมลงทุน ส่งผลผลิตออกนอกประเทศ พวกคุณสนใจไหมครับ ตกลงคุณสองคนว่าไง
โอ้ นี่มันทฤษฎีขั้นที่สามเลยนี่ มันเป็นการร่วมลงทุนเพื่อขยายธุรกิจเลยอะพี่
เออ ก็ดีแล้วสิ
โอเค